นายสมพรใช้บางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย พร้อมคณะกรรมการบริหาร ได้เดินทางมาให้กำลังใจทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ก่อนออกเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สนามแรกที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน โดยนายสมพรใช้บางอย่างได้กล่าวโอวาทกับนักกีฬา โดยเน้นย้ำให้นักกีฬาแสดงศักยภาพในทุกมิติ ทั้งในการแข่งขันและภาพลักษณ์ของความเป็นไทย ทางด้านโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตาเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เผยถึงความพร้อมของทีมว่า นักกีฬาทุกคนมีความมุ่งมั่นเต็มที่ โดยฝึกซ้อมร่วมกันอย่างต่อเนื่องเป็นเวลากว่า สอง เดือน สภาพร่างกายโดยรวมสมบูรณ์ มีเพียงบางรายอยู่ระหว่างฟื้นฟูร่างกายสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสนามแรกที่กรุงปักกิ่ง ทีมชาติไทยจะเดินทางล่วงหน้า สาม วันเพื่อเตรียมความพร้อมที่สโมสรในกรุงปักกิ่ง ซึ่งเกิดจากการประสานงานของเฝิงคุนภรรยาของโค้ชออสอดีตมือเซตทีมชาติจีนดีกรีเหรียญทองโอลิมปิก โดยทางสมาคมได้อนุมัติพิเศษให้เพิ่มนักกีฬาอีก สี่ คนรวมเป็น สิบแปด คน รายชื่อนักกีฬา สิบแปด คนจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการหนึ่งวันก่อนออกเดินทาง ทางด้านอัชราพรคงยศกัปตันทีมชาติไทยเผยถึงความรู้สึก รู้สึกดีใจและขอบคุณทีมงานที่ไว้วางใจสำหรับหน้าที่กัปตันทีม พร้อมตั้งเป้านำทีมเล่นด้วยความสุขและรอยยิ้ม ในขณะเดียวกันก็ต้องมีความมุ่งมั่นในทุกเกม โดยเฉพาะเกมแรกที่จะพบกับโปแลนด์ ตั้งใจจะลดจุดอ่อนเสริมจุดแข็งเพื่อพัฒนาเกมให้สมบูรณ์ที่สุด สำหรับทีมชาติไทยมีกำหนดการออกเดินทางสู่กรุงปักกิ่งในวันศุกร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม ด้วยสายการบินไทยเวลา สิบ นาฬิกาสำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสนามแรก จะมีขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ถึง แปด มิถุนายน โดยนัดแรกทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติโปแลนด์ ในวันพุธที่ สี่ มิถุนายน เวลา สิบสี่ นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย